เอาคนแบบนี้ มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอายุก็ปูนนี้แล้วเจ็ดสิบกว่าปีแล้วยังไม่รู้อีกเลยว่าตอนนี้รายได้ของพี่น้องประชาชนไม่มีรายได้มันลดลงแต่คุณจะให้เราจ่ายเพิ่มขึ้นจ่ายมากขึ้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนและไปพูดบนเวทีของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง เขาจัดงานบอกว่าจะขึ้น ภาษีมูลค่าเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ภาษีมูลค่าเพิ่มของไทย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าเราไปซื้อสินค้าชิ้นหนึ่งถ้าสมมติมีราคาหนึ่งร้อยบาท ที่เราจ่ายไป ในนั้นจะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดบาท ทุกคนซื้อ ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้าเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่ม จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าสินค้าชิ้นนี้เราเคยซื้อหนึ่งร้อยบาท เราต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอีก ต้องจ่ายเป็นหนึ่งร้อย กับอีกแปดบาท เพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ราคาสินค้าจะทะยานเพิ่มสูงขึ้นทุกชนิดในประเทศไทย แปดเปอร์เซ็นต์ ไปใช้บริการ สถานบริการโรงแรมธุรกิจร้านอาหารที่เราไปกินข้าวราคาสินค้าจะขยับขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างจะ แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น จาก เจ็ด เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ คำถามก็คือว่าใครเดือดร้อน มันมีพรรคการเมืองนี้ล่ะคิดบ้าบ้าบอบอ อยู่ดีไม่ว่าดี จะขึ้นภาษีรีดภาษีเอาจากพี่น้องประชาชนทั่วไป เราเดินไปซื้อสินค้าในห้างสะดวกซื้อ convenience store ทั้งหลาย ทุกอย่าง จะมีราคาสูงขึ้นหมด แต่สิ่งที่เรายังไม่ได้รับให้มันสูงขึ้นก็คือค่าแรง ค่าพลังงานยังไม่ลดลงค่าแรงยังไม่เพิ่มขึ้นรายได้ไม่เพิ่มขึ้นแต่จ่ายแพง อีก แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย แล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่านี่เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนยากจนมันจะช่วยเหลือคนยากจนหาพระแสงยังไงแบบนี้ มันช่วยเหลือคนยากจนภาษาอะไร มาพูดลอยหน้าลอยตาผมฟังจนจบแล้วผมว่าไอ้นี่มันโง่บ้าเซ่อ เอาคนแบบนี้ มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอายุก็ปูนนี้แล้วเจ็ดสิบกว่าปีแล้วยังไม่รู้อีกเลยว่าตอนนี้รายได้ของพี่น้องประชาชนไม่มี รายได้มันไม่เพิ่ม รายได้มันลดลงแต่คุณจะให้เราจ่ายเพิ่มขึ้นจ่ายมากขึ้น นี่สมองมันมีหรือว่าเอา หัวแม่เท้าคิดไม่ใช่ใช้สมองคิด และยังมายกตัวอย่างอีกประเทศอื่นขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดสิงคโปร์นี่รายได้มากกว่าไทยเป็น ร้อยเท่าพันทวีคูณเนี่ยเขายังเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เอง มากกว่าเราสอง นู่นไปเปรียบเทียบบางประเทศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเขาเก็บเพราะเขามีรัฐสวัสดิการ มันโยงมั่วไปหมด มันเหมือนกับเอาคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถมานั่งเป็นรัฐมนตรีแล้วก็คิดโยงกันมั่วไปหมด เบลเยียมเป็นรัฐสวัสดิการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษีหักณที่จ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ว่าถูกที่สุด ในสหภาพยุโรปแล้วนะ แต่เบลเยียมเป็นรัฐสวัสดิการ ทุกครอบครัว เรียนฟรี รถที่จะนำบุตรหลานของพี่น้องประชาชนชาวเบลเยียมไปโรงเรียน เขานัดเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านเวลาสมมติเจ็ดโมงเช้าที่หมู่บ้านนี้เขาจะมาจอดตรงเวลาแล้ว พ่อแม่ก็จะเอาลูกหลานขึ้นไปรถโรงเรียนหมู่บ้านนั้นนัดจัดเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีก็จะจอดตรงเวลาหมด ไปโรงเรียนทานอาหารฟรี ทุกอย่างฟรีหมดเป็นรัฐสวัสดิการ ตกงานแถมเงิน คิดเป็นเงินไทยเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก เจ็ดหมื่นบาท ดังนั้นเราจึงเห็นคนจากสหภาพยุโรป โดยเฉพาะผู้ชายนี่ ชอบมาอาศัยอยู่ในเมืองไทยแล้วก็แต่งงาน มีเมียเป็นคนไทยรายได้จากสวัสดิการที่เขาตกงานนี่แหละที่เขาเกษียณห้าสิบห้าปีนี่เขาได้เงินคิดเป็นเงินไทยแล้วประมาณสักเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเนี่ยเขาก็จะมาให้เมียเนี่ยประมาณสามหมื่นต่อเดือน จ่ายค่านั่นจ่ายค่านี่เหลือไว้กินเบียร์กินข้าวอีก บ้านไม่ต้องเช่าเพราะอยู่บ้านเมีย เต็มหมดเขยฝรั่งในขอนแก่นเขยฝรั่งใน อุดรเขยฝรั่งกาฬสินธุ์เขยฝรั่งสารคามเขยฝรั่งร้อยเอ็ดเขยฝรั่งบุรีรัมย์เต็มไปหมด คนจากยุโรปผู้ชายมาแต่งงานมีเมียเป็นคนไทยนี่ ตามข้อมูลที่ ได้รับการบันทึกไว้นี่มากกว่าหกแสนคนในภาคอีสาน ยังไม่ได้สำรวจอีกถ้าสำรวจอีกมันจะไม่ทะลุ หนึ่งล้านคนแล้ว ก็เขาเอาเงินสวัสดิการของเขานี่แหละ คิดเป็นเงินไทยแปลงจากเงินของยูโรมาเป็นเงินไทยแล้วนี่ก็ประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น บาท ก็จ่ายให้เมีย ซึ่งเป็นคนไทย ตัวเองก็เก็บไว้กินเบียร์อาหารคนไทยก็ทำให้ บ้านก็นอนบ้านเมียเสาร์อาทิตย์ก็พากันมาเที่ยวแมคโครโลตัส ซื้อของบ้างอย่างนั้นนี่ก็กลับไป ตอนสิ้นเดือนก็รับสวัสดิการจากประเทศเขาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ นี่คือสภาพความเป็นจริงแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณเอามาเปรียบเทียบได้ยังไง ประเทศยุโรปเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางประเทศ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศสเก็บภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เบลเยียม เท่าไหร่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สวีเดนได้ ห้าสิบห้า ฟินแลนด์ ห้าสิบ พวกเขาเหล่านั้นมันเป็นรัฐสวัสดิการ ของเราอะ เงินคนแก่ อายุหกสิบปีขึ้นไป หกร้อย ขอไปเป็นเจ็ดร้อยนี่ ยังไม่ได้เลยตอนนี้ อายุเจ็ดสิบปีได้เจ็ดร้อยอายุแปดสิบปีได้แปดร้อยเกินแปดสิบปีได้พันหนึ่ง โอ้ ดูสิครับ นี่เหรอครับทีมเศรษฐกิจ ของพรรคเพื่อไทยคิดได้แค่นี้เหรอ คิดได้แค่ปล้นเอาเงินจากคนจนแบบนี้เหรอ มาพูดได้ยังไงว่า คนที่มีรายได้มากใช้จ่ายมากเสียภาษีมูลค่าเพิ่มมากอันนี้ก็ต้มประชาชนอีก คนที่เขารวย เขาใช้เงินในการซื้อสินค้าผ่านนิติบุคคลของเขา คำว่าใช้จ่ายผ่านนิติบุคคลนี่ผมอธิบายอย่างนี้ คนรวย จะตั้งบริษัทขึ้นมาเป็นนิติบุคคล จะทำสำนักงานในบ้านของตนเองหรือเอาบ้านของตนเองเนี่ยไปขอ ขอไฟ ขอ น้ำในนามนิติบุคคล อันนี้สาธารณูปโภคนะ นอกจากนั้นซื้อรถก็ซื้อในนามนิติบุคคล ค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นซื้อน้ำซื้อของกินซื้ออะไรออกบิลในนามนิติบุคคลทั้งนั้น และเอาค่าใช้จ่ายนี้ไปหักเป็นค่าใช้จ่ายของนิติบุคคลให้มันเหลือ เป็นกำไรน้อยทั้งที่ของใช้ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นเอามาใช้ส่วนตัว ของตนเองแต่ลงบิน ลงเป็นค่าใช้จ่าย ในนามนิติบุคคล เราเก็บภาษีนิติบุคคลเท่าไหร่ร้อยละยี่สิบห้ามันก็เอาค่าใช้จ่ายส่วนตัวของคนรวยทั้งหลายนี่ไปลงเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทหรือนิติบุคคล เห็นไหมครับ มีแต่คนจนเท่านั้นคนธรรมดาเท่านั้นคนที่มีเงินเดือนเท่านั้น ที่ต้องจ่ายออกไปเลยรับเงินเดือนก็หักหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อของซื้อข้าวซื้อของก็หัก ทันทีเสียภาษีมูลค่าเพิ่มทันทีและไอ้ค่าใช้จ่ายที่จ่ายออกไปเอาไปหักภาษีปลายปีก็ไม่ได้ นี่คือการขบวนการหลอกประชาชนต้มประชาชนไงต้องการจะรีดภาษี แทนที่คุณจะไปเก็บภาษีจาก คนที่มีความร่ำรวยใครถือทรัพย์สินร้อยล้านขึ้นไปเก็บภาษีเนี่ย เพิ่มขึ้นอีก มีร้อยล้านเก็บภาษีเพิ่ม ใครมีสามร้อยล้านเพิ่มขึ้นไปอีก เหมือนต่างประเทศเขาทำเหมือนในสหภาพยุโรปเขาทำ ใครมีห้าร้อยล้านก็เสียมากยิ่งรวยมากยิ่งเสียมากนี่คือความเป็นธรรม ไม่ใช่จ้องเก็บภาษีเฉพาะกับทิศสีไม่ใหญ่มี ลุงมีป้าแมน แต่เจ้าสัวทั้งหลายปล่อยไป ปล่อยไป เห็นไหมครับ ต้องเก็บภาษีทรัพย์สิน ต้องเก็บภาษีมรดก เก็บภาษีที่ดิน ใครถือครองที่ดินเกินห้าสิบไร่แล้วไม่ได้ทำประโยชน์เก็บภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้าเหมือนที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยอย่างนี้สิครับมันถึงเกิดความเป็นธรรม พวกค้าขายในตลาดหุ้นเนี่ย พวกที่สีไม่ใหญ่มี ลุงมีป้าแมนเนี่ย ไปเล่นหุ้นซะเมื่อไหร่อ่ะ ก็ต้องเก็บภาษีจากการซื้อขายกำไรในตลาดหุ้นสิครับ เอาภาษีจากคนรวยมาพัฒนาประเทศ เพราะคนรวยคนมีทรัพย์สินได้โอกาสอยู่แล้วโดยเฉพาะพวกผูกขาดสัมปทานเนี่ย เราต้องเก็บภาษี เพิ่มภาษี ไม่ใช่มาเพิ่มภาษีคนจนคนทั่วไป มนุษย์เงินเดือน บีบเขาอยู่นั่นล่ะ มันมีเหรอครับรัฐบาลอย่างนี้ นโยบายพรรคการเมืองอื่นเขาไม่ได้มีอย่างนี้เลย เขามีแต่เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนสร้างรัฐสวัสดิการให้กับประชาชน แต่มันมีพรรคการเมืองนี้ล่ะ ซึ่งมันบอกว่ามันคิดใหญ่ทำเป็น ผมไม่รู้ว่าคิดใหญ่คืออะไรคิดใหญ่คือการคิดเอาประโยชน์จากประชาชนเหรอ คิดใหญ่ในการปล้นประชาชนเหรอ ทำเป็นก็คือหาวิธีการปล้นประชาชนให้ได้มากที่สุด นี่ไง คิดใหญ่ทำเป็น และพอเขาไปถามเรื่องนี้กับ แพทองธาร จ้ำอ้าวขึ้นรถอีกแล้ว มันตอบไม่ได้ไอ้นายกสมองกวงเนี่ย ผมจึงต้องบอกกับพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับว่าไอ้พรรคการเมืองอย่างนี้มันเป็นอันตรายต่อชาติจริงๆนะ คิดออกมาแต่ละอย่าง คิดออกมาแต่ละโครงการมันมีเรื่องไหนที่ทำเพื่อบ้านเมืองบ้างเอาผม อธิบายทีละอย่างทีละอย่าง